มื้อนี้เมนูต้มไก่เด้อพี่น้องจ้า มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันคือเก่าเด้อพี่น้อง สบายดีตอนค่ำเนาะ
โอ้ มันเราเข้ามานั่นนะ มันจีบ
ผู้ อ่ะ กินโลด อยากเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดโลดแม่
อ่ะ ตั้งไว้ดิ
สวัสดีพี่น้อง มา มากินข้าวแลงพี่น้อง มา
มาเด้อ มากินข้าวเด้อ ต้มไก่เด้อมื้อนี้
มื้อนี้ต้มไก่ไปตัวหนึ่งจ้า เดี๋ยวสู่คนงานกิน ฝนตกปล่อยๆ พี่น้อง โลกาดำนา มื้อนี้ขึ้นมาเมื่อยๆ ก็เลยจัดไก่ไปตัวหนึ่งเนาะ ต้มไก่ แต่ว่าบ่ได้ใส่โออิชิ มื้อนี้ใส่ใบบักเขียบ
เหม็นบุจะบอก
ย่านหัวบ่ได้นอนว่าซั่น
จะนอน จะนอนสิ เพราะว่าเที่ยงปิ้นเพราะว่า
<laughs> คือตอนสาวจ่อยเมาซาน่ะเด้เนาะ
จะต้มจนน้ำเคี้ยว
ผู้ คันได้เมาเทื่อหนึ่งแล้วก็เมาเลยๆ แต่ว่าเพิ่นเมาโออิชินะ คือเห็นตอนสาววันไปกินซั่วไก่อยู่เฮือน
เข้ามาดิ
ไปกินซั่วไก่อยู่เฮือนเอื้อยแว่นหั้นเด้ พี่น้องจื่อบ่เนาะ อำมาลาถ่ายคลิปอยู่
เข้ามาแล้ว เข้ามาคุณผู้ชม
ใส่ซาไปแล้วคิดว่าสิบ่เมาเนาะ พอเมาแล้วลาวขี่มาก็บอกให้ลาวจอด จอดอีหยังทางหน้านะ บัดแล้วผัดบ่มี <laughs> มันเป็นตาหัว มันหัวได้เบิดมื้อเบิดเว็น อ่ะ กินแล้วแล้วเอื้อย <laughs> บ่แป๊บขึ้นแต่ไฮ่นาแล้วบ่ ยังเปียกมันหยอดอยู่ สวรรค์ทันได้ไปอาบฮอดน้ำซ้ำ ก็เลยให้เขาเจ้ากินก่อนเนาะ
มันละกงเลย เกี่ยวไปถ่ายนะ เพิ่นบ่เถิง
มันซิงกันบ่
คือว่าของมันเป็นหยังคือบ่เถิง
จัก
ซิงสามสายนะ
ได้ยินแต่เสียงเพลงอำมาลาบรรเลงอยู่เนาะ ม่วนแฮง หังก็พากันขึ้นมาแต่ไฮ่นาเด้หั้น จั่งว่าเปิดเพลงเซาเมื่อย แต่ละคนก็สิเมาไผเมามันเนาะ ขึ้นมาฮอดเถียงแล้วก็เฮ็ดกิน กินข้าวแล้วแล้วก็นอน มื้ออื่นก็ตื่นแต่ดึกพี่น้องเนาะ ยามนาก็สิประมาณนี้แหละ
ไปรถลุงบ่ ลุงลงไปหมู่ส่ง
ยามเฮ็ดเวียกก็สิเฮ็ดแต่เวียก แต่ว่าหน้าแล้งบ่มีเวียกก็สิมีแต่กินเนาะ ปาดโถ
แซ่บพี่น้อง แซ่บ ต้มไก่มาเด้อ
แซ่บบ่ อย่ากินหลายเด้อแม่จ้ะ อ้วน <laughs> เห็ดก็ออกเขาว่าพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเวลาไปหา เห็ดปวกออก เห็ดก่อก็ออกว่าซั่น
เออ ซื้อมานะ เฒ่าเฒ่า
มันออกยามคนเฮ็ดเวียกนะ
เห็นเขาเจ้าได้ตั้ง 4-5 โลพุ้นเด้ เห็ดปวกเนาะ แต่ว่าเห็ดปวกออกยามดำนานี่บ่ได้กินดอก คาดำนา
และคันบ่เฮ็ดก่อนข่อยดวง
จังหวะ ทางนั้นพอดีเขาพักกะแล้วเดะหั้น
มันดับแล้วบ่
ดำก่อนเราแต่เหิง ดำตั้งแต่พาอีแม่เฒ่าไปหาหมออยู่ อั่น ตอนเราขึ้นไปพู้นใด เพราะว่าแม่
มาแล้ว
มาแล้ว
ไม่ได้ใครไหนบ่
อื้อ เลาก็ไคอยู่ แบบมันเป็นเซาเซา มันบ่ได้หายขาดอะ กินยาก็พอแต่ทุเลาเนาะ
ความดันขึ้นลง
ไปแล้วมันกำลัง
แม่น มันเกี่ยวกับ
เป็นไรอ่ะ
ไตอะพี่น้อง แม่ยายของหมู่สวรรค์น่ะ ที่เราไปเยี่ยมอยู่โรงพยาบาลวันก่อนน่ะ เลาเป็นโรคไต
ได้บุรี
ระบวม คนบ่มีเงิน มีแต่เป็นข้าวสารและละเปาะ
อืม บ้านเราน่ะมันก็สิแบบ
ถูกคือเฮากับถาตายแล้ว
เกิดจากหลายอย่างเนาะ แบบกินน้ำบ่สะอาดบ่อิหยังสมัยก่อน แต่ว่าเลาก็เป็นคนแต่สมัยแต่กี้หั้นเดะ
ของคนหนึ่งมันบ่ได้น้อย
และไตเรามันต้องกรองหั้นเดะพี่น้องเนาะ
เทื่อละ 800,000แล้วอะ
มันเลยแบบเฮ็ดงานหนัก
800,000เท่าไหร่
800,000 กีบ
2 6 8คู่ที่วันพุธ ครบรอบวันพุธไป
อิหยังแม่
เราไปฟอกมาดูเขาดูเขา
ไปฟอกไตน่ะ อืม
เทื่อละ800,000แล้วอะ
อืม
ขอพัน
เราว่าดีกว่าลูก มีเงินเราว่าคันบ่มีเงินก็ตายเราว่า
มันจำเลือดมันแถวแขนเลย
บ่มีโรคภัยนี่คือลาภอันประเสริฐแล้วพี่น้องเนาะ
ลูกก็มีทีเดียว เจอคนถูกคนยากข้างนอกเนี่ยมึง
แต่เบิดคือกันได้ไหมเนาะ
อือ
เอ้ยจะเบิดความสามารถแล้ว เห็นได้แล้ว
กินข้าวไปนำเว้ากันไปพร้อมนะจ๊ะ เพราะว่านางบ่ได้ถ่ายตอนเรา อั่น เฮ็ดเนาะ แบบอบอุ่น มากเลย กินข้าวแบบหลายคน แต่ก่อนน่ะมีสองสามคน
เฮ็ดก่อนนะแซ่บกว่าเฮ็ดปัว
เอามักให้ละโงก
มันหอมมัน เฮ้ยหมักหามาเห็นคิดเด็ก
ฝนก็ลงปรอยปรอย บ่รู้ว่าคืนนี้สิตกแรงบ่เนาะ
ตัวปะนะ
ฟ้าก็ยังเหลื่อมเหลื่อมอยู่เดะ คันตกมื้อแลงก็คือถูกใจคนบ่มีน้ำเนาะ คนเบิดน้ำ
ตกแรงนาวแข็งเบิด
ยังมักในแกงไม้บ่
ตายแล้วนาเราสิแข็ง
มีปะไว้แกงไม้
แข็งก็ไถใหม่ให้เพาะ
สามมื้อยังบ่ได้ปะมื้อเดียว
แต่ปลาคามาคุณชุดเรืออยู่ได้น้อยหนึ่งวันติ๊กยาสีทงเลยปลาคา
มันเฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยน่ะ ขึ้นมาบ่ค่อยอยากกินข้าวดอกเนาะ ขึ้นมาแล้วก็มีแต่แบบอยากอาบน้ำนอนคือจั่ง
อยากกันแล้วมันหิว
ตอนเพลน่ะ
หิวจะอยู่ให้หน้า ไม่จะว่าประหยัดกินข้าว
อยากแต่พอขึ้นมาเจ้าก็กินบ่ได้พอปานนั้นแหละแม่ พอจับๆแล้วมันก็ยา
จะจี้
คือสวรรค์อีก บางเพลเราบ่ได้กินข้าวเลย มันบ่อยากแนวกินน่ะ ก็เลยเอาข้าวไปปิ้ง
ว่าจะจี้ไปจี้นี่ไม่ทันจัง
บ่ว่าง ปาด อันนี้หัวแข็ง
ไก่น้ำพันเนี่ย
อำมาลามีความสุขมาก เราเปิดตู้ดังซึมๆอยู่
ดังก็ได้ยามหมูนอนต้องจักปิด เที่ยงคืนถึงนอน
จักเราเฮ็ดหยังของเราดอก
นั่นน่ะ
แล้วเปิดป่ะ
เออเปิดไว้แล้วก็เสียโทรศัพท์เนาะ มันก็ดังใช่ไหม
มีแม่นบอสตัวนี้
บ่ โทรศัพท์เขา
เออทั้งสองเขืองนะ
ก่อนจะแม่มันก็ใส่โทรทัศน์ง่าย
แซงมื้ออื่นเอาอันนั้นออกมาเด้อค่ะ เจ้าออกมาอยู่ หัวใจ
ออกมาปิ
คันฝนตกก็อาจสิได้ออก คันบ่ตกก็คือสิบ่ได้ออก แต่ยามมื้อเช้าเธอได้มาเอาข้าวอยู่แล้วเดะ
ตก
เพราะว่าซื้อแนวกินมามื้อก่อนเนาะ ก็โชคดีอยู่แบบนอกจากไก่เราก็มีแนวให้เราเลือกหั้นเดะ หว่างเที่ยงนี่ทอดปลาทูเนาะ ไก่กินคู่คาบก็มันก็สิเบื่อเดะ เราก็ต้องเปลี่ยนหมู เปลี่ยนไก่ เปลี่ยนไข่ ปลากระป๋อง เราซื้อมาเตรียมไว้แล้ว
ตั้งปลาเพียนไหนมาแล้ว
เออมันอยากไปเก็บกินอยู่ข้างล่างเลยเนาะ
ต้มจะเป็ดแน่
ฝนตกจั่งซี้นอนม่วนเดะพี่น้องเนาะ กินข้าวแล้วก็สลบไผสลบมัน
การดีสอนนอน
อิหยัง <laughs>
นอนมื้อเช้านี้เนี่ยถ้ากันนอนลงไปแจ้งแล้ว
เอาเนาะ
<laughs> ก็แจ้งไว้แฮะ เกือบไม่เท่าบ่ตื่นตี 5มื้อเช้านี้ ลุกเล่น
เนาะ ดำนานี่นะเนาะ อยากคือแบบกลางวันยาวกลางคืนสั้นนี่เนาะ
นอนหมด
เขา นานครับ
มันไว
แจ้งไว้
ตกเป็นหัวว่าเลย
ยามเฮ็ดเวียกแล้วแบบนอนบ่อิ่มหั้นนะพี่น้องเนาะ
บัดยามแลงอะเนาะ
ปีนี้ก็ยังไคอยู่แต่ก่อนอีแม่แฮ่งและอีแม่พาลง3 โมงเช้าผู้แฮ่งก็อยากตาย
ยามแรงขึ้นมาใกล้นอนเบิดเลยนั่นนี่แหละ บ่ได้เกลือแล้ว
ส่ำนี้จั่งได้ขึ้น 6-7 โมงแลงจั่งขึ้นแต่นาไร่นา
เปิดไปจับเปิดไปแช่
มันผัดน้อยคนหั้นเดะเนาะ เออ ปีนี้ก็ไคแหน่ มีคนมาช่วย แต่เก่าน่ะเฮ็ดนาสองสามคนน่ะเมื่อย หากแต่ก็แล้วก่อนหมู่ซุปีเดะ
โอ้เบิ่งคนอื่นยังบ่ทันระดับซ้ำกะมันก็ตก
ส่วนลายเขาถากะอะไร
อีแม่น่ะแบบอีแม่พาดำแบบบะลึ่มบะลึ่มอะ
เดี๋ยวดังพูดตาแล้วเขาเรียกก่อน
เราเป็น
มันจะนอนไปดำเหรอ
คนดำนาห่างมันก็เลยแล้วไวแต่ละปีนะ บ่มีไผห่างเท่าสาววันดอก เห็น FC เม้นอยู่ว่า หน้านางามเดะแต่ว่าดำห่างโพดว่าซั้น ดำจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ หน้านาสาววันน่ะขี่รถถีบไปก็ได้พู้น
คนดังก่อนเข้ามา
ดำถี่บ่เป็นนำหมู่ดอก ให้ดำถี่ก็พอสินั่งไห้ซื่อซื่อหั้นแหล้ว
ต้องลองสามมินิเลย
ดำถี่บ่เป็นพี่น้อง ดำบ่เกินสามกกมันก็หยับออกอีกคือเก่าเนาะ ดำตามใจเฮานี่แหละนาเฮา <laughs> แต่ว่าไปนาหมู่ก็ห่างคือเก่า
ขี่รถเลย
<laughs>
เคย
เออ
เราไปดำใส่ปารีได้แล้วโอ้ไวอยู่ไปแหละไวให้เรา
ห่างบ่
สรุปว่าเรา เฮากับเลานี่ไผได้ข้าวหลายกว่า ปีแล้วเลาได้เท่าใดพ้อ ผู้ดำนาถี่ก็บ่ได้ได้ข้าวหลายต่างเฮาปานใดดอกนะ
เท่านั้นอยู่นะ
เนาะ
บ่ได้60มันได้70ไป
เฮาได้หลายกว่าเหรอ
อืม
ขนาดดำนาห่างยังได้หลายกว่าเด้พี่น้องปีแล้วนี่ เออ เพราะฉะนั้นแหละบางเทื่อดำถี่มันก็บ่ได้งามเสมอไปดอกเนาะ แต่ว่าเคยไผเคยมัน คือจั่งป้าแหล่เลาดำถี่กว่าเฮาเดะเนาะแม่เนาะ หากแต่ว่าจักแลปีนี้เด็กน้อยดำ เพราะว่าป้าแหล่เลาก็บ่ทันได้แข็งแรงปานใดเดะ มื้อเช้านี่บ่ไหวแล้วก็ไปเลี้ยงงัว
ดำเต้เขาเคย
แบบในท้องแบบแผลทางในอาจสิยังบ่ได้เซาคักหั้นนะเนาะ
อืม
เออ แล้วแต่ว่าเลาเฮ็ดเวียกไวแล้วก็กินบ่ได้คะลำ
เฮ็ด
แบบเลากินเบิดแล้วเดะพี่น้องเนาะ
นะ เฮ็ดนะ
หมู่ภาคกรุงเทพประเทศน้ำหมู่กับอันหก
แล้วก็ยามเฮ็ดเวียกนะมันก็สิเฮ็ดให้เลาเคือง มื้อเช้านี่ดำนาก็
ประเภทแตกบัวเพชรนะมันเพิ่มเยอะ
ดำแต่ตอนเช้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไปเลี้ยงงัว
เพชรจะอดได้เพราะเทศก็พอ
มีแต่คู่แฝดดำ ซิมอน พรชัย แล้วก็ สาวรัก แล้วก็พ่อเลาเนาะ แต่ว่ายามมื้อแลงเลาก็มัดกล้าให้เขาได้อยู่ เด็กน้อยก็เป็นคนหลก
แล้วโลกาเรื่องคำ เอาพอขึ้นมา
บ่ได้มากมาโลก
ไปดึงกล้าแฮ่งก็เคืองตั่ว
จะยึดไม่มากสิ
เป็นตาย้านเดะแผลผ่าตัดนี่เนาะ จักเลาหากะอันนั้นมาได้จักเดือนวะ ฮอด2 เดือนแล้ว
ฮอดเลยแล้วบ่ฮอดครับบ่
ป๊าด เสียงรถผู้บ่าว
กินในตีนคนไปกินแบบ หัวมันก็กินแล้วครับ มันกิน มา หัวไก่ตีนไก่เนาะ
กินไปท่านแซ่บพอ
มา
แซ่บเลย
โอ้ยน้ำแข็ง
กินไปท่านแซ่บ
แม่แทนเอามาต้มใส่ให้แม่ในตู้นี่ยังนะเราลืม
ยังลืมใส่เนาะ
ตีนไก่
มันจะแซ่บ
เอาไปผักใส่
อยากอะไรให้มัน
เราทันได้เกิม
อิ่มที่ออกมาปุ่นเก่าวะ
มันจะลอยไปโลกาครับ
ต้องรอเช้า
220
โอ้
ป๊าด เอื้อยน่ะไปโลกาให้เบาหมีน่ะได้220มัดพู้นเดะพี่น้อง
อื่นโลกาเขาเนี่ยว่ากาเขาเบิด
อืมเจ้าก็จูบไปแต่เช้าแล้วกันคนบ่แหง
แม่น สวยแล้วซะอีพ่อเพิ่นสิได้ลง
ไปสิบอกให้กูไว้ว่าอย่าเพิ่งจก
แล้วเราได้ตานะ
ตกก็ช่างมันก่อนเนาะ
ตาก็คงแล้ว
แล้วแล้วว่ะ พอตาเขาลกไปในเขาแล้วแล้ว
อ๋อ
เก่งเนาะ
เขาลกเบิดตาหนึ่งเลยพี่น้องสองคน
ตากันต้องรอน
ได้400กว่ามัด 460มัด
ว่าเมื่ออื่นหมอน่ะก็ไป
กิโล60
อืม
ถ้าบ่แล้วหมอพอสิได้มาอีกนะหมอนั่นนะ
เออ โลกาเก่งไว้สองคนเบิดตา
เออ
อ๋อหมอสิเมื่อแล้วสิเมื่อหาพัวแล้วเขาว่าลกมาแล้วเสียมยังบ่รับแล้ว
หนึ่งละ ไว
เออแม่ความ
มันกระเทินเนาะ
เนี่ยปั้นก็ได้ปั้นคนละดอนแล้วนี่ดอน
เออ
เออ
เท่าแล้วก่อนดอนแล้วนะ
จะปั่นกันไปกับเมื่อ
<laughs> ลูกสองคนจนปันกัน ลาสาวเนาะเพิ่นสิมาลกอยู่บ้านนาโมงบ่
หมอสิมาหาแม่หมอมาเออ
อ๋อ
เอาใครแน่นะแม่เนาะ
ย่างจนเจาะจนแจ๊ะเลยได้
เออ
เออกินข้าวเลยเลย
ความหมอ
ไผมาวะ
มาดิ
<laughs> เจ้มา
มาได้กินข้าวเด้อ
ได้อีหยังกินบ้านนี้ต้มไก่
โอ้ต้มไก่เนาะ
มาเลย บ่เสื้อดอก
เอา
สมุติกล้าขาไก่
สบายดีพี่น้องเขาบ่แม่นสิยะ
<laughs>
มาเด้อมาเด้อ
ป้าโทสูแดง
เอิ้นในกว่าอยากเด้
<laughs> พี่น้องจ้ามาฮอดนี่สิขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะ ผู้ลางคนก็ลงถีบมากินข้าวอยู่เถียงเฮา <laughs> ขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้อง
ได้กอง ของหลัง
ลาแล้วสบายดีเด้
พี่น้อง
อ
ไปเลยข้าเหลือมากๆอยู่
จักตัวรุ่นจักตัวเทิงน้องว่าเพิ่นแห้ง
กินน้ำลงมาหนึ่ง เนื้อกระเทยนะ